ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทยบายฉีดสไตล์ประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเย็นวันนี้ เอาละยังไงเมื่องานเข้ากลุ่มไทยเมื่อเปิดตารางทีมอันดับที่สองดีที่สุด U ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้เรียกว่าความเคลื่อนไหวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุด U ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัยณรงค์อ่อนตระกุลเตรียมจะลงสนามแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติมาเลเซียในการแข่งขันศึกฟุตบอล U ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดสุดท้ายวันที่ เก้า กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และก็ True Vision Now ตัวทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ปีอยู่กลุ่ม F ร่วมกับคณะของฝั่งมาเลเซียเรบานอนและก็มองโกเลียโดยเปิดตารางอันดับที่สองดีที่สุดในครั้งนี้นะฮะจะมีทีมไหนกันบ้างเริ่มจากที่ หนึ่งนะครับผมจะเป็นจากจีนแข่งไปสองนัดมีหกแต้มสองเป็นอิหร่านแข่งไปสองนัดมีหกแต้มสามเป็นเอ่อเติร์กเมนิสถานแข่งสองนัดมีหกแต้มและก็อันดับที่สี่เป็นเยเมนแข่งไปสองนัดมีหกแต้มอันดับห้าเป็นอินโดนีเซียแข่งสองนัดมีสี่แต้มอันดับหกเป็นคีร์กิสถานแข่งสองนัดมีสี่แต้มอันดับเจ็ดเป็นเลบานอนแข่งสองนัดมีสี่แต้มอันดับแปดเป็นกัมพูชาแข่งสองนัดมีสี่แต้มอันดับเก้าเป็นคูเวตแข่งสองนัดมีสี่แต้มและอันดับที่สิบเป็นอินเดียแข่งสองนัดมีสามแต้มจากสถานการณ์ตารางทีมอันดับที่สองดีที่สุดในครั้งนี้ส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอายุ ยี่สิบสาม ปีจำเป็นจะต้องชนะสถานเดียวในครั้งนี้เท่านั้นหากทางด้านของเสมอมาเลเซียจะทำให้ทีมชาติไทยมีเพียงแค่ห้าแต้มไม่เพียงต่อการเอ่อเพียงพอต่อการขึ้นอันดับสองดีที่สุดในครั้งนี้สรุปเสมอหรือแพ้ทีมชาติไทยจะตกรอบทันทีโดยการแข่งขันในครั้งนี้จะเอาทีมแชมป์สิบเอ็ด กลุ่มและก็อีกสี่ทีม ดีที่สุดนะฮะผ่านเข้าไปสู่ในรอบสุดท้ายของเอเชียที่ประเทศซาอุดิอาระเบียในครั้งนี้ให้จงได้เพราะฉะนั้นเงื่อนไขของไทยมีทางเดียวก็คือชนะเท่านั้นโอ้โหเป็นว่างานนี้เรียกว่าเหนื่อยเลยนะฮะทีมชาติไทยของเราเพราะฉะนั้นต้องสู้ขาดใจดิ้นนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงด่วนเลยนะเมื่อเราแข้งแข้งดังทีมชาติอิรักเรียกร้องบทลงโทษโมอานาดอารีแข้งเบอร์สิบหวดนอกเกมใส่ชนาธิปสงกระสินกัปตันทีมชาติไทยโดยกันนี้กรณีเหตุการณ์ที่โมอานาดอารีกองหน้าเบอร์สิบทีมชาติอิรัก ไล่หวดเข้าใส่ชนาธิปสงกระสิน เพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยอย่างรุนแรงในเกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลคิงส์คัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด ที่จังหวัดกาญจนบุรียังคงเป็นประเด็นที่ได้รับการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางโดยไม่เพียงแต่แฟนบอลและก็นักเตะทีมชาติไทยที่ไม่พอใจเท่านั้นแต่ยังรวมไปถึงอดีตนักเตะชื่อดังทีมชาติอิรักหลายรายที่ออกมาตำหนิพฤติกรรมดังกล่าวในครั้งนี้เช่นกันโดยไฮดอร์มัชมูดอดีตแข้งทีมชาติอิรักเปิดเผยผ่านรายการโทรทัศน์ในประเทศในครั้งนี้บอกว่า จังหวะฟาวล์ของโมอานาดอารีเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดนะเกิดจากแรงกดดันและก็อารมณ์ที่ไม่สามารถจะควบคุมตนเองได้ขณะที่คาราฟคาริมอดีตนักเตะชื่อดังทีมชาติอิรักอีกคนก็ระบุว่าพฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยสร้างภาพลักษณ์ที่ไม่เหมาะสมและไม่อยากจะให้แฟนบอลอิรักต้องเห็นการกระทำแบบนี้ในสนามส่วนด้านฮามินจาฟาฟอดีตเพื่อนร่วมทีมของโมอานาชอารีกล่าวอย่างชัดเจนแล้วว่าการเข้าประทะในลักษณะดังกล่าวนั้นถือว่าเป็นความประมาทร้ายแรงที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นและสมาคมฟุตบอลอิรักเองนั้นควรจะมีบทลงโทษหรือว่าการตักเตือนโดยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นซ้ำอีกเพราะว่าอาจจะสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อทีมชาติอิรักในอนาคตส่วนทางด้านของอิบราฮิมซาเรมอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอิรักเป็นอีกคนหนึ่งที่ออกมากล่าวบอกว่าสิ่งที่ เมเม่หรือว่าโมฮันนาชอารีทำนั้นห่างไกลจากสปิริตนักกีฬาและก็การแข่งขันที่ค่อนข้างยุติธรรมเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และสมควรได้รับบทลงโทษที่รุนแรงจากทางด้านของสหพันธ์ฟุตบอลอิรักส่วนทางด้านฝั่งอิบราฮิมซาเลมยังย้ำอีกแต่ว่าทีมชาติอิรักเองนั้นไม่ได้พึ่งแค่เมเม่หรือว่าใครคนใดคนหนึ่งอีกทั้ง บัสซามราอุ อดีตนักเตะทีมชาติอิรักชี้ว่าทีมงานโค้ชและก็สหพันธ์ควรจะเรียกเมเม่มาพูดคุยและก็สอบสวนพฤติกรรมดังกล่าวพร้อมเตือนให้เมเม่มีวินัยมากขึ้นในสนามเพื่อเป็นแบบอย่างให้กับผู้ผู้เล่นคนอื่นเขาส่วนด้านของอาลีบริยาชเนี่ยสื่อมวลชนชื่อดังกล่าวปิดท้ายด้วยนะว่าการกระทำที่ไม่เหมาะสมของกองหน้าของเรานั้นถูกไล่ออกด้วยใบแดงอย่างที่ไม่มีเหตุผลเป็นสิ่งที่ต้องมีการสอบสวนอย่างเข้มงวดนอกจากนี้แล้วยังย้ำเตือนบอกว่าพฤติกรรมเช่นนี้จะเป็นบ่อนทำลายความพยายามของทีมชาติอิรักและก็ส่งผลต่อการกระทบต่อภาพลักษณ์ของผลการแข่งขันของเราในครั้งนี้เต็มๆเลยนะเป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเรียกว่ามันมีผลกระทบค่อนข้างจะ ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่เลยนะฮะเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าสมาคมฟุตบอลอิรักจะออกมาว่าอย่างไรเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงด่วนเลยนะสามช่องทางการถ่ายทอดสดทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีปะทะกับทีมชาติมาเลเซีย โดยงานนี้วันที่เก้ากันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที เจอกันถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และก็ True Vision Now โดยทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีภายใต้การนำทัพของโค้ชวังธวัชชัย ณรงค์อ่อนตระกุลเตรียมที่จะลงทำศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมจังหวัดปทุมทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีอยู่ในกลุ่ม เอฟ ร่วมกับมาเลเซียเรบานอนและก็มองโกเลียทัพช้างศึกทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ปีจะพบกับทางด้านของทีมชาติมาเลเซียวันที่ เก้า กันยายนเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีณสนามธรรมศาสตร์สเตเดียมถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง บี จี Sport และก็ True Vision Now ทั้งนี้ทีมแชมป์ กลุ่มทั้ง สิบเอ็ด กลุ่ม และก็ทีมอันดับที่สอง ที่ทำผลงานดีที่สุดอีก สี่ กลุ่มรวมแล้ว สิบห้า ทีมนะฮะ จะได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย ร่วมกับเจ้าภาพซาอุดิอาระเบีย ในการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งก็จะมีขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงกุนซือทีมชาติมาเลเซียชุดใหญ่ เผยหลังชนะปาเลสไตน์ไป หนึ่งต่อศูนย์ โดยการนี้ปีเตอร์จครามอฟสกี้กุนซือทีมชาติมาเลเซีย อันดับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ของโลกได้กล่าวหลังนำลูกทีม เปิดรังเชือดปาเลสไตน์อันดับที่ เก้าสิบแปด ของโลกไป หนึ่งต่อศูนย์ ในเกมอุ่นเครื่องตามช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์เมื่อคืนที่ผ่านมาณสนามสุลต่านอิบราฮิมสเตเดียมท่ามกลางแฟนบอลเข้าชมเกมมากถึง เจ็ดพันแปดสิบสี่ คน โดยเกมนี้ทัพเสือเหลืองได้ประตูชัยจากเจ้าฟิเกเรโดกองหน้าจากยะโฮนดารุนทักซิม ตั้งแต่ต้นเกมนาทีที่ สาม ทำให้ฟีฟ่าเดย์รอบนี้ มาเลเซียชนะ สอง นัดรวดหลังจากเกมที่แล้วก็เปิดตารางเชือดสิงคโปร์อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ของโลกไป สองต่อหนึ่ง ทำให้มาเลเซียจะได้คะแนนสะสมแรงกิ้งขึ้นมาพอสมควร นอกจากนี้แล้วมาเลเซียยังสามารถที่จะหยุดสถิติไม่ชนะปาเลสไตน์ไว้อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ปีกันอีกด้วย หลังจบเกมกุนซือชาวออสเตรเลียได้เปิดเผยบอกว่าต้องชื่นชมในความอดทนและก็การมีวินัยของนักเตะทุกคน เราสามารถจะหยุดสถิติไม่ชนะปาเลสไตน์ที่เราคอยมา ยี่สิบสี่ ปีได้สำเร็จ เกมนี้ยอมรับนะว่าทำงานหนักและก็ต้องใช้ความพยายามมากจริงๆ โดยผมเองนั้นก็ภูมิใจกับผลงานและก็ชัยชนะของทีม เราเองนั้นก็เรียกว่ามีสิ่งต่างๆมากมายที่จะนำกลับมานะฮะเล่นในค่ำคืนนี้ เราเองนั้นเล่นเกมรับได้แข็งแกร่งมาก โดยเฉพาะในช่วงท้ายเกม ปาเลสไตน์เองก็พยายามจะยิงประตูตามตีเสมอ แต่เราเองนั้นก็ช่วยกันป้องกันไม่เสียประตู ส่วนครึ่งหลังเราเล่นได้ไม่ค่อยดีนัก พอเราเปลี่ยนมาเป็นตัวผู้เล่น แต่ว่าเราเองนั้นจะต้องมีวินัย อดทนเล่นเกมรับดี จนกว่าจะคว้าชัยชนะในเกมเกมนี้ในครั้งนี้ได้ โดยชคารามอสกี้นะครับผมก็ได้กล่าวปิดท้ายเอาไว้ในครั้งนี้ โดยสำหรับทีมชาติมาเลเซียมีคิวลงทำศึกเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม F นัดที่ สาม เยือนสปป.ลาวในวันที่ เก้า ตุลาคมเวลา สิบเก้านาฬิกา เป็นต้นไป ณ สนามกีฬาแห่งชาติลาวใหม่ จากนั้นนัดที่ สี่ จะกลับมาเปิดตารางดวลกับสปป.ลาว วันที่ สิบสี่ ตุลาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามบูกิจจาริลเนชั่นแนลสเตเดียมในขณะนี้ ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์พวกเขากันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็น ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ